สวัสดีครับผม KYB Gamer นะวันนี้เราก็จะมาล่าบอสกันล่าคนเดียวด้วยรอบนี้ไม่ง้อใครครับผมบอส Moonlight ตอนนี้ก็มารออยู่นะครับรอบอส Moonlight อยู่ น่าจะเกิดอีกประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะต่อยกี่หมัดตายนะแต่ผมมั่นใจว่าถ้าได้ต่อยเนี่ยยังไง MVP เด้งแน่นอนนะครับตอนนี้ก็รอบอสไปก่อนบอส Moonlight เนี่ยผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจนะว่าเลือดประมาณเท่าไหร่แต่ว่าบอสเกิดแล้วนี่ต่อยคลิกรัวๆโอ้โหต่อยหมาไปทีนึงเขินแป๊บ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งตายรอก่อนขอแก้ตัว รอเวลาก่อนวิเดียวปึ๊บ ไปแล้ว5ลูก5ลูกต่อยพื้นยังไง5ลูกดอกนี้เพื่อเธอ MVP ต้องเด้งขอแก้แค้นดอกนี้ล่วงครับผม
ขอแก้แค้นดอกนี้ ล่วงครับผม
โอ้โหเท่าไหร่เมื่อกี้150,000 150,000เย็ดเข้ต่อยอย่างแรงครับผมสนับ stunner บวก7 2ม้าดำ MVP เด้งหรือเปล่าไม่รู้ปิดเอฟเฟกเอาไว้ยังไงหล่อไปเลยครับผม จ้าบนี่ Moonlight หรือขนมโมจิเนี่ยนิ่มๆ ไหนนี่เป็นไงชื่อขึ้นด้วยครับผมรับปรึกษาปัญหาค่าเทอมทุกคนชั่วราชอาณาจักรคลิปรอบแรกเหมือนมองคนนี้จะต่อยไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง แล้วผมก็มาสวนอีกดอกหนึ่งเลือดมันไม่น่าจะเกิน 300,000 หรอก Moonlight ขี้เกียจเปิดเว็บดูนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวบีบอสตัวไหนอีกเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับก็คือนานๆจะได้ปล่อยต่อยบอสทีนะครับทำคลิปบอสนี่ก็คือยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ารอบอสนานๆโอเคนะครับคลิปนี้ฝากไว้นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากบอกนิดนึงฝากบอก Moonlight ด้วยนะครับ Moonlight หรือขนมโมจิเนี่ยนิ่มๆ
Kane is in the building, nigga.
Already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when.